แม่ไก่ผมอกยานหลังค่อมนิดๆลูกออกมาจะไปทางไหนบ้างครับ แม่ไก่กับพ่อไก่เนี่ยผสมกันนะครับไก่ตัวผู้กับตัวเมียผสมกันเนี่ยสองตัวเนาะมันให้กันอยู่แล้วนะครับกระดูกโครงสร้างสรีระร่างกายเบอร์แข้งนะครับเหลี่ยมสไตล์การชนนะครับแต่มันจะมีสองสิ่งที่เหลี่ยมไปหาพ่อไก่ก็คือนะครับสไตล์การชนนะครับสไตล์การชนจะเอ็นไปหาพ่อไก่นะครับโครงสร้างจะเอ็นไปหาพ่อไก่ ถ้าพี่เอาไปใส่พ่อไก่โครงสร้างรูปร่างปกติจับสวยอะไรปกตินะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมมองว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนมาก สมมติว่าทำหลายๆคอกเลยนะคือลองลองเก็บไว้ทำดูในอนาคตลองเก็บไว้คิดดูเนาะผมมองว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนมากมันก็จะออกไปทางพ่อนะครับแต่มันก็จะมีตัวที่หลาย ๆ ตัวที่ออกไปเหมือนแม่ แต่มันก็จะน้อยกว่าฝั่งพ่อเข้าใจไหมนะครับบางตัวอาจจะแบบอกยานจับอกยานจับยาวเหมือนแม่อะไรประมาณนี้แหละนะครับซึ่งนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่ผมมองนะนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่อยากจะให้แบบว่าเอ้เราต้องไปมองแบบ กระดูกโครงสร้างเอ้ยเอ้ยโอเคกระดูกโครงสร้างเนี่ยมันมีผลแหละนะครับการเละการแบบจะพัฒนาไก่เนี่ยกระดูกโครงสร้างมันมีผลอย่างแน่นอนนะครับแต่คือผมไม่อยากจะให้มองเนี่ยผมจะไม่อยากให้มองว่าไอ้ไอ้ไก่ตัวนี้ปิดช่องนะไอ้ไก่ตัวนี้มันจับแหลมอกยาวอะไรก็ต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ คือถ้ามันเก่งก็คือจบเลย ถ้ามันเก่งก็คือจบพี่ไม่ต้องไปมองอะไรมากมายเนาะคือสุดท้ายแล้วเราทุกคนตามหาไก่เก่งนะครับว่าจะเพาะพัฒนาหรือเลี้ยงออกชนนะครับ คืออยากจะได้ไก่ดีอะนะครับอยากจะได้ไก่ดีนะครับ มันต้องเริ่มที่การเพาะพัฒนาที่มาจากตัวเก่งๆก่อนเลยนะครับ เราต้องหาเราต้องคัด เราต้องใช้สายตาคัดคัดแบบพ่อพ่อไก่ที่ว่าไอ้ตัวนี้มันมันแข้งลึกจริงเว้ยเออเราได้พันธุกรรมดีมานะครับแล้วแข้งลึกจริง ถ้าถ้าผมแนะนำเนาะถ้าผมแนะนำว่าเอ้ยพี่น้องจะเริ่มเพาะไก่ยังไงนะครับ ถ้ามีแม่ไก่เนาะหรือแบบเช่าแม่ของฟาร์มอื่นก็ได้นะครับชอบพ่อไก่ตัวนี้นะนะครับเอาไปฝากผสมเลยหาแม่ไปฝากผสมนะครับแล้วได้ลูกมาสมมติว่าได้ลูกตัวผู้มาห้าตัวเนี่ยพี่คัดเอาเลย หาตัวที่แข้งดีที่สุดนะครับแล้วที่เหลือพี่จะทิ้งหรือให้คนอื่นไปก็ได้นะครับ หาตัวที่แข้งดีนะครับที่สุดพี่จะมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่แหละคือพี่ได้ที่สุดในคอกนี้มาแล้วอ่ะเออนั่นแหละก็เริ่มจากการพัฒนาอะไรแบบนี้เนาะคือมันจะส่งผลต่อแบบคือลูกๆในอนาคตมันก็มีผลแน่นอนครับ ไม่งั้นเราก็คงเอาไก่นวมมาแบบเพาะพัฒนากันทั้งประเทศแล้วแหละนะครับ คือทำไมคนแบบลงทุนซื้อแบบเอาไก่แพงๆนะครับ สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม นะครับ ก็นี่แหละนะครับ ก็มันมาจากแบบเอ้ยไอไก่ตัวนี้มันขึ้นไปชน M เว้ยมันไม่ใช่ว่าไอไก่เกรดแบบชนไม่เช่นถูกๆชนแพงๆเนี่ยมันมันเกรดเหมือนกันมันคนละอย่างกันเลยนะมันมันจะเทียบกันไม่ได้ครับโอเคแหละบางคนบอกว่ามีเงินก็ชนแพงได้เว้ยครับมีเงินชนแพงได้ก็จริงนะครับแต่คุณจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งนะคุณจะเป็นแค่ที่สองนะครับคุณจะพ่ายว่ากันเถอะคุณจะพ่ายกลับมาแน่นอนนะครับ คือนั่นแหละคือเหตุผลทำไมนะครับ ทำให้ไก่มันเก่งกว่าพันธุกรรมทำไมทำไมอ่า ทำไมคนถึงยอมทุ่มซื้อนะครับ มันสร้างมูลค่าให้ก็จริงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ คนที่เอาไปฝากผสมอะนะครับ คนที่ไปฝากผสมก็ เพราะเขารู้ไงว่ามันเก่งพันธุกรรมไอ้ตัวนี้พ่อไก่ตัวนี้ชนะเอมาเว้ยนะครับ เกรดนี้เว้ยมันแข่งระดับนี้เว้ยนะครับ คือเขาก็หวังให้เป็นแบบนั้นสุดแต่แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ เพราะถ้ามันมันไม่เป็นแบบนั้น คนก็ต้องคนก็ทุ้งฟาร์มใหญ่เขาก็หาซื้อไก่แบบ หาไก่นวมมามาเป็นพ่อพันธุ์ครับ แล้วก็สร้าง story ขึ้นมาครับ อะไรแบบนี้ถูกต้องไหม เอาเงินอย่างเดียวถูกต้องไหม ไม่ต้องมีต้นทุนลงทุนซื้อพ่อไก่ สี่ ห้า เอ็ม นั่นแหละ มันก็ประมาณนั้นแหละนะครับ คือ อันนี้ผมก็พูดไปเรื่อยเนาะ <laughs> ถามเรื่องนิดเดียวผมพูดไปเรื่อยแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ผมแนะนำพี่ได้ประมาณนี้เนาะนะครับ คือพี่ไม่ต้องไปสนใจอะไรพวกนี้เยอะเนาะพี่สนใจอย่างเดียวก็คือพี่เราคัดไก่ดีหรือเปล่านะครับ พ่อแม่ไก่ที่จับมาผสมกันอ่ะมันดีหรือเปล่านะครับ พ่อไก่ที่เราคัดขึ้นมานะครับ แข้งมันพิเศษจริงหรือเปล่าแข้งมันถ้าแข้งมันพิเศษจริงอ่ะพี่ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับอย่างไอ้สามาชนกของผมเนี่ยนะครับสองกิโลสี่นะครับที่พี่น้องจองลูกไว้เนี่ยนะครับไอ้สามาชนกผมคืออย่างข้อพี่ไอ้สามาชนกก็มีไอ้สาก็ยอดนะครับไอ้สาก็ยอดผมยังไม่ได้คัดเลยนะผมยังไม่คัดเองไอ้สาก็ยอดเนี่ยกระดูกโครงสร้างใหญ่สวยจับสวยจับยาวสองกิโลแปดปกตินะครับแต่ใช่ไหมผมทำลูกไม่กี่แม่สองแม่สามแม่เองมั้งนะครับแต่สามาชนกเนี่ยผมทำทำลูกไว้เยอะนะครับ สามาชนกมันลอยเล็กกว่าไอ้สาก็ยอดใช่ไหมใช่ไหมพี่กับน้องเนาะสากับมหาชนกกับพี่กับน้องเนี่ยนะครับสามาชนกเนี่ยมันสองกิโลสี่มันเล็กนะครับแต่ทำไมผมทำลูกกว่าพี่มันนะครับทั้งที่พี่มันก็กระดูกโครงสร้างดีกว่านะครับก็อย่างที่บอกแหละแข้งแข้งไอ้สามัญชนกผมได้คัดเองกับตานะครับผมได้คัดเองกับตาผมมองว่าแข้งมันเป็นยังไงผมได้เห็นแข้งชัดเจนเล็กผมไม่สนหรอกมันจะเล็กอะไรต่างๆนะครับสุดท้ายแล้วเรา เราผมเป็นคนชอบพัฒนาเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเองเนี่ยครับแต่สุดท้ายแล้วแข้งมาก่อนมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ส่วนตัวผมนะผมยืนแข้งมาก่อนนะครับ คุณจะมีแบบสายพันธุ์เหมือนกันเลยนะพี่กับน้องเนี่ยแต่พี่ไก่ข้อพี่เนี่ยกระดูกโครงสร้างดีแค่ไหนนะครับแต่นะครับผมยังไม่เห็นแข้งชัดเจนผมก็อาจจะทำลูกไว้แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้แบ่งนะครับทำไมผมกล้าแบ่งลูกไอ้สามาชนกมันเล็กด้วยมันสองกิโลสี่เองครับสองเอ้ยลอยชนไม่เกินสองกิโลห้านะครับเล็กด้วยนะครับแต่นะครับก็นั่นแหละแข้งมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเว้ยนะครับสมมติว่าพี่น้องเนี่ยได้ตัวเมียไปเนี่ยไปพัฒนาปุ๊บกับพ่อไก่ลอยมาตรฐานก็คือจบเลยนะครับก็คือจบโอกาสที่ออกมาดีสูงมากๆนะครับแล้วตัวผู้นะครับตัวผู้โอกาสที่ลอยมันจะเหมือนพ่อมันก็มีนะครับใหญ่กว่าพ่อมันก็น้อยก็จริงนะครับแต่นะครับ คืออย่างที่บอกแหละคือถ้าให้ได้ตัวเมียไปนะผมอ่ะนั่นนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงแนะนำพี่น้องว่าไอ พี่น้องที่ติดตามสายพันธุ์ผมเนี่ยสายพันธุ์ผมตอนนี้นะนะครับมันยังขาดเรื่องสรีระร่างกายนะครับเพราะผมอย่างที่บอกไปว่า สองสาม ปีมานี้ผมเริ่มตั้งตั้งเราใหม่เนาะนะครับผมเริ่มตั้งเราใหม่แล้วก็เราผมไม่ได้มีแบบ พ่อไก่กระดูกโครงสร้างเราดีๆนะครับถามว่ามันมีไหมตัวอื่นมันก็มีแหละแต่แต่สุดท้ายแล้ว แข้งมันไม่ถึงผมก็ไม่รู้จะจับมันมาผสมทำไมถูกต้องไหมนะครับ จับสูงจับยาวจับสวยแค่ไหนนะครับแต่แข้งมันไม่ถึงไอ้ตัวเล็กผมก็ไม่รู้จะจับมาผสมทำไมครับก็นั่นแหละครับก็ผมก็เลยเป็นเหตุผลว่าไอ้ผมแนะนำพี่น้องตลอดนะครับว่าไอ้พี่น้องติดตามไก่สายพันธุ์ที่ผมพัฒนาเนี่ยพี่น้องเอาตัวเมียไปนะครับพี่ผมอยากแนะนำที่สุดเลยก็คือเอาตัวเมียไปพัฒนาเพราะว่าถ้าได้ตัวเมียตัวเมียมันจะเล็กนะครับตัวเมียมันจะใหญ่นะครับแต่ถ้าได้ไปใส่พ่อลอยมาตรฐานอ่ะโอกาสจบสูงมากๆโอกาสจบสูงมากๆสูงมากกว่าที่จะแบบ มีพ่อเล็กอ่ะมีพ่อเล็กๆโอ้มึงห่องยังวะ <laughs> มีพ่อเล็กๆนะครับไปผสมกับแม่ไก่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับลูกออกมาส่วนน้อยเว้ยนะครับลูกออกมาส่วนน้อยมันจะใหญ่นะครับแต่ส่วนมากมันก็สไตล์มันก็จะทรงเล็กเหมือนพ่ออยู่ดีนั่นแหละนะครับก็ประมาณนั้นงงไหมพูดถามนิดเดียวผมพูดไปเรื่อยแหละเอาก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่ตัดหรอกขี้เกียจ